พี่นกชายแล้วก็พี่หน่องอีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะ
พี่หน่องครับ
พี่นกชายด้วยค่ะ พี่นกชายฝากหน่อยฝากหน่อยฝาก ขออนุญาตค่ะขออนุญาต
คนกลัวไวจริง
ขออนุญาตอีกนิดนึง
ทุกคนกลัวไวจริงครับ
พี่นกขออนุญาตถามตรงๆค่ะการมาทำงานกับโมโน อันนี้คือเป็นการแบบมาทำแบบถาวรหรือยังไงคะ
มาทำแบบถาวรหรือยังไง
หมายความว่าการทำละครกับช่อง3คือสิ้นสุดลงแล้วใช่ไหมคะแบบ
การทำละครกับช่อง 3
การย้ายช่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ถือว่าสิ้นสุดลงนะครับเพราะว่ายังไม่มีการ บอกกล่าวว่าสิ้นสุดแล้วนะ ไม่ต้องมายื่นแล้วนะไม่มีการบอกกล่าวครับก็คือการที่มาทำกับโมโนก็คือเราก็เหมือนมารับจ้างผลิตก็เป็นบริษัทรับจ้างผลิตรายหนึ่งที่เข้ามาทำกับโมโนแค่นั้นเอง
ค่ะ แสดงว่าการมาครั้งนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะหมายความว่าเรามาด้วยความแบบเข้าใจกันเป็นอย่างดีกับทางช่อง่
ไม มีปัญหาครับไม่มีปัญหา พี่หน่องยังไม่มีปัญหาเลยพี่นกมีปัญหาได้ไง
เมื่อสักครู่
พี่หน่องตอบไหมคะ
เมื่อสักครู่ได้ยินว่าพี่นกบอกว่าที่นี่เองให้อิสระในเรื่องของการ
ทำงานในการ
ใช่ครับก็ ต้องขอโทษนะครับที่พูดตรงๆก็คือ หลากหลาย
อืม
หลากหลายมากขึ้นคือหมายความว่า ถ้าอยากเห็น teaser อย่างเงี้ยที่ทำจอมขมังเวทไปเนี่ยพูดตรงๆว่าถ้าเรายื่นช่อง3อ่ะก็คงจะใช้เวลานานมากกว่าจะผ่านสำหรับเรื่องจอมขมังเวทหรือว่าอะไรที่มันดิบๆแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า ไม่เหมือนกันสไตล์ของแต่ละช่องไม่เหมือนกันช่อง3เขาก็อยากได้ เนื้องานอีกแบบหนึ่งทางโมโนก็จะเปิดกว้างกว่านิดนึงถ้าเกิดสังเกตดูก็จะเห็นงานที่หลากหลายที่เปิดกว้าง
สิ่งนี้เองมันต่อสู้กับละครเรื่องจอมขมังเวทไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมามี
ทุกโปรเจกต์ทุกเรื่องอะไรแบบนี้
หลายๆเรื่อง
ยังไงนะครับ
มีหลายๆเรื่องที่ทางช่อง3เองมีข้อจำกัดในด้านนี้บ้างไหมคะ
ช่อง3เขาก็จะมี character ของเขาอยู่แล้วฮะอันไหนที่เขาชอบอันไหนที่มันไม่ตอบโจทย์กับคนดูฐานคนดูของช่องเนี่ยเขาก็ยังไม่อยากได้ก็มีหลายเรื่องที่เรายื่นไปแล้วมันไม่ผ่านก็หลายคนก็ยื่นไปหลายๆเรื่องแล้วไม่ผ่านเหมือนกันก็คือไม่ตอบโจทย์กับคนดูของช่องแค่นี้ครับ
อ่า
ยังไม่ได้มีการบอกกล่าวแบบ
บอกกล่าวเป็นกับผู้ใหญ่ของช่อง3มีหรือยังคะ
อ๋อ
มันเข้าใจกันอยู่แล้วเนอะพี่เนาะ
ค งไม่ต้องบอกกล่าวครับเพราะว่าจะเอาตรงๆไหมครับ ถ้าเอาตรงๆจะบอกให้ว่าทางผู้ใหญ่บอกว่าให้พี่นกสามารถไปยื่นเสนอที่ช่องไหนก็ได้
ขออนุญาตนะคะถ้าอย่างแบบเป็นกรณีอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ก็ทุกอย่างเรียบง่ายมากเลยค่ะ พี่ว่าผู้ใหญ่เข้าใจดีแล้วพี่ก็ได้มีโอกาสคือพี่นกอะได้มีโอกาสเข้าไปคุยก็แจ้งไปซึ่งผู้ใหญ่ก็บอกนะคะว่าเออยินดีนะแล้วก็ยังให้คำแนะนำออกมาซึ่งพี่นกว่ามันอยู่ในความเข้าใจและเรียบง่ายแล้วก็ในความสัมพันธ์เดิมของเราทุกอย่างที่ให้โอกาสพวกเรากันตลอดมาอยู่แล้วและซึ่งทางโมโนเขาก็มีความเรียกว่าอะไรอะมีพื้นที่งานที่หลากหลายแล้วก็ มีความน่าท้าทายเราก็เหมือนกับว่า มีงานมานำเสนอแล้วตอบโจทย์กับทางนี้พอดีพี่ว่ามันเป็นมุมแบบนี้ซึ่ง ทุกคนมีความเข้าใจกันอยู่แล้วอะว่าธุรกิจหรือว่างานมันกำลังถูกปรับเปลี่ยนมันกำลังถูก ปรับปรุงอะไรใดๆซึ่ง ก็พี่ว่าทุกคนให้กำลังใจกันเนาะ โหมดตรงนี้เราเหมือนเราไม่ได้สู้กับใครใช่ไหมคะเราสู้กับตัวเราเองแล้วเรากำลังช่วยกัน คิดว่านะพี่ใจพี่คิดนะพี่ไม่รู้ยังไง กำลังช่วยกันทำให้คอนเทนต์ไทยเนี่ยสู้กับสากลให้ได้ พี่ว่าตอนนี้เราไม่สู้กันเองเราสู้กับตัวเองแล้วเราช่วยกันสู้กับสากลมากกว่า
แล้วพี่หน่องล่ะคะ การมาร่วมงานกับช่องโมโนในครั้งนี้ค่ะของพี่หน่องแบบ มีการตกลงพูดคุยกันกับ
พี่หน่องนิดนึง
พี่นก
ทางผู้ใหญ่ช่อง 3ไหมคะหรือ
อยาก
ค่ะ
ยังไง
จริงๆพี่ก็ทำงานปกติค่ะแล้วก็มีการเตรียมงาน ที่เตรียมอยู่นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการผลิตละครในแนวซีรีส์
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าละครแนวดราม่าไม่ได้ทำมานานแล้วได้เรื่องที่ดีก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะที่จะนำเสนอนำนะผ่านทางช่องโมโนก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทางโมโนนะคะพี่ออฟพี่แดงด้วยแล้วก็ส่วนการเตรียมงานที่ช่อง3ก็ยังเตรียมปกติค่ะ
แสดงว่ามีโปรเจกต์ที่ยังอยู่กับช่อง3ยังมีใช่ไหมคะพี่หน่อง
ผู้ใหญ่มีค่ะทางมายังอยู่ค่ะ <chuckles>
จริงๆ ตอนนี้ที่หลายคนเขามองเรื่องสถานการณ์ของผู้จัดละครกำลังแบบว่าอาจจะหนักหนาสาหัสหน่อยทั้งสามท่านมองยังไงบ้างครับกับ สถานการณ์ที่
อย่างก่อนหน้านี้พี่นกเองก็บอกว่าพี่นกชายถึงขั้นต้องปิดบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นก ค่ะ
ค่ะพี่นก
ครับ
พี่นกชายเป็นไงบ้าง
ค่ะ
จริงๆแล้วก็คือมัน ก็พูดไปแล้วนะครับมันชะงักงานนะครับมันเกิดการชะงักงานของ ช่องทั้งหมดที่มันเป็นที่มันถูก เนี่ยที่ผลิตละครให้เราดูหรือผลิตอะไรก็ตามแต่ให้เราดูมันเกิดการชะงักงานทั้งหมดก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้เฉพาะช่อง3ช่องเดียวครับมันก็คือทั้งหมดเลยทั้งหมดทุกช่องเพราะฉะนั้น มันสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไปโทษใครไม่ได้จะไปบอกว่าใครผิดใครถูกใครทำทุกคนทำดีที่สุดแล้ว
มีผู้ใหญ่มีรังบ้างไหมคะพอรู้ว่าเราแบบเอ้ยจะมาทำอีกช่องนึงนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นตำนานของช่อง3เหมือนกัน
ไม่ได้ล้างครับเมื่อกี้อย่างที่พูดไปแล้วผู้ใหญ่เขาสนับสนุนด้วยครับเขาสนับสนุนว่าสามารถไปยื่นทำช่องอื่นได้นะครับ
คือพอเห็นผู้จัดอะค่ะมาปรากฏตัวที่โมโนอะเขาก็มองว่าเออ ช่อง3สมองไหลเหมือนกันนะเพราะว่าแบบแต่ละคนก็คือ ผู้จัดที่ทำเรตติ้งสูงสุดให้ช่อง3ทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางโมโนกับช่องสามมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันตลอดมาเลยพี่ว่ามัน
ยอมมา
นะใช่ไหมคะพี่ออฟทางโมโนกับช่อง 3มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก
คือตอนเนี้ย
อยู่แล้ว ถามอะไรครับ
มาแล้วมาแล้ว
ถามอะไร
นี่เปลี่ยนเสื้อแล้วนะ
ถามอะไร
เขามองว่าช่องสามสมองไหลค่ะเพราะผู้จัดมาเสริมทัพที่โมโนหมดเลย
เขานี่คือใคร เขานี่คือใคร
ที่มองผู้ชมที่เห็น
ไม่หรอกพี่ว่า
ช่อง 3ก็ยังอยู่ช่อง3ก็ทำละครอยู่ ใช่ไหมแต่ตอนนี้พักผ่อนก็มา พักผ่อน นะ ทำอะไรแบบเบา
ง่ายๆเนาะง่ายๆครับ
ๆง่าย
ไม่ต้องมีCG มาก ไม่ต้องบู๊มาก
ๆพักผ่อน
แล้วก็เป็นการสนับสนุนแล้วอนาคตจะมีได้เห็นพี่
อีกไหมคะ
นกในช่อง3ไหมคะ
ก็ถ้าเรายื่นเสนอไปแล้ว เกิดหากมีการนำเสนอแล้วผ่านเราก็ กลับไปคุยได้ครับเพราะพี่ออฟพี่แดงเขาก็ไม่ได้ห้ามอยู่แล้ว
ครับ
แล้วโปรเจกต์กับโมโนค่ะพี่นกตอนนี้พี่นกมีกี่เรื่องอะคะ
ก็นี่ฮะก็มีเริ่มต้นอยู่ด้วยจอมขมังเวทนี่แหละครับที่จะเริ่มเปิดกล้องครับ น่าจะต้นปี ครับ
มีตอนนี้ต้องปรับตัวอะไรเป็นพิเศษไหมครับที่เราทำยังไงครับตอนนี้เอง
พอการทำงานเราต้องย้ายสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
จริงการทำงานก็ เป็นเรื่องของการพัฒนามากกว่าค่ะในเรื่องของคุณภาพตามลักษณะที่เป็นซีรีส์ไม่ว่าจะเรื่องบทนักแสดงและการถ่ายทำรวมทั้งอุปกรณ์ที่ต้อง ยกระดับคุณภาพ ซึ่งเราก็มองว่าเราควรจะเป็นตลาดที่กว้างมากขึ้น mass มากขึ้นนะคะในแอปพลิเคชันที่ มีคนรอชมกันอยู่หลายๆแนวหลายๆเรื่องซึ่งก็น่าดูทุกเรื่อง
พี่นกจริยานะคะพี่นกจริยาค่ะ
ค่ะ
ต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อพี่คือทางโมโนพี่แดงพี่ออฟบอกว่าให้ทำเต็มที่ทะลุทุกขีดจำกัดเพื่อคนดู
จริงๆการมีพื้นที่ที่ทำให้เรามีอิสระในทางความคิดของเราในการทำงานของเรา มันดียังไง
มันเป็นสไตล์ของแต่ละช่องนะคะพี่ว่า ช่องที่เขามีสไตล์ของเขาเราก็ตอบโจทย์ให้ตรงกับเขาแต่ช่องที่เขาหลากสไตล์ขึ้นมาเราก็ตอบโจทย์แล้วซึ่งพี่ว่านั่นแหละตอนนี้มันไม่ควรเป็นน้ำเต็มแก้วอ่ะเราเรียนรู้เพิ่มขึ้นทุกวันกับอะไรใหม่ๆซึ่งเป็นความสนุกเป็นความท้าทายในความรู้สึกพี่ นก ตอนนี้มันอยู่ในโหมดของการให้กำลังใจกันแล้วผนึกกำลังกันสู้ไปด้วยกันทั้งอุตสาหกรรมอ่ะเราไม่สู้กับใครเราสู้กับตัวเองแล้วเราสู้กับสากล
แต่จริงๆอย่างที่พี่นกพูดเมื่อกี้การผนึกกำลังกันของครั้งนี้ค่ะมันทำให้วงการมันดูตื่นมันดูฮือฮาขึ้นมาจริงนะคะ
คึกไหมวันนี้พี่คึกมาก
ดูมีความหวังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> วันนี้พี่คึกมากเลยนะขอบคุณที่พูดคำนี้ <laughs> วันนี้พี่คึกมากแล้วก็แบบพี่มีความรู้สึกว่ามันชีวิตมันเลือดเนื้อมันฟูมากเลยแล้วพี่อยากให้ทุกคนอ่ะให้กำลังใจกันเราอุตสาหกรรมเดียวกันหมดเลยขออนุญาตนะคะพี่หน่องนกพูดมากไปแล้ว <laughs>
คือแบบ เพราะว่าจริงๆมัน <laughs> จริงๆ feedback มันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะพอเราเห็นละครแต่ละเรื่องที่เปิดมาผู้จัดที่มารวมตัวกันอะไรเงี้ยจากที่สถานการณ์ละครมันซบเซาอ่ะใครก็ท้อสัมภาษณ์ใครก็ท้อกันหมดอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเออเป็นมิติใหม่เหมือนกันนะอะไรแบบเนี้ย พี่นกมองแบบนั้นไหมคะพี่นกชัย
ใช่ครับจริงๆแล้ว ก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสด้วยนะครับเป็นโอกาสอย่างที่น้องว่าใครพูดถึงเรื่องอะไรก็จะซบเซา ชะงักงานนู่นนี่นี่นั่นแต่วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสของพวกเราที่เราได้มาทำคอนเทนต์ดีๆอย่างที่เราอยากทำอย่างที่คนดูอยากดูด้วย
คนทำงาน คนทำงาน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  ถ้าได้ทำงานมันก็คึก
อ่า
แค่นั้นเอง นะแล้วก็ จะนำเสนอผลงานก็ต้องนำเสนอแบบคึก
อ่า
แค่นั้นเอง เราทำเท่าที่เราจะทำได้ สถานีนี้ ยังทำอยู่ ก็ทำต่อไป แค่นั้นเองไม่ไปเปรียบเทียบกับใครไม่ แล้วก็พยายามอย่าเปรียบเทียบด้วยเพราะว่า ทุกช่องมีสไตล์การทำงานแล้วก็ มีภาวะไม่เหมือนกัน โมโนอย่างหนึ่งช่อง3อย่างหนึ่งช่อง7อย่างหนึ่งช่องวันอย่างหนึ่งเขาก็ ทำของเขาไป แค่นั้นเองส่วนผู้จัดจะมาที่นี่จะไปที่ไหนก็เรื่องของเขา เขาไม่ได้มีสังกัดเราก็ชวนมาเข้ามาได้ก็มาเราก็ยินดี ถ้างานของเขาถูกกับงานของช่องเราเราก็ไอ้มานะ ดีนะทำใช่ปะอย่างนกนี่ อย่างที่ถามบอกว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ในขั้นตอนของ โมโนมันคุมที่ตัวบทอยู่แล้ว บทก่อนที่จะไปทำ จะไปถ่ายละครเนี่ยตัวบทมันจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วตามสไตล์ประมาณหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็อุปกรณ์ แล้วก็วิธีการถ่าย เทคนิคการถ่ายก็เป็นอีก ขั้นตอนหนึ่งในการควบคุมไปในตัวโดยที่เราไปไม่ต้องไปบอกให้เขาทำอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ องค์กร
มันมีมาตรฐานอยู่แล้ว
มันจะ มาตรฐานของมันจะ จัดการเอง
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ะ
ะ
มากครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอ insert กันนะคะพี่นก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 พี่
เมื่อกี้กี่คนตอนนี้เหลือกี่คน
เหลือสี่
แม่งอินเสิร์ตเอ้า
จาก20
พี่คะกล้องนี้หน่อยนะคะพี่หนึ่งค่ะกล้องนี้นะคะ1 2 3แล้วขอไปครับ1 2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะพี่อ๊อฟขา1 2 3 1 2 3ขอบคุณมากค่ะ
อ้าวข้างหน้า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 ครับกล้องหน้าครับ
พี่น้องพี่น้อง